แต่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้อะไรนะคือมันเหมือนแบบ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีน้ำมูกไม่ใช่มีน้ำมูกแบบไหลย้อยเลยนะมันเป็นน้ำมูกแบบเหนียวๆอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากนะครับที่ที่เป็นห่วงนะครับ ชินจ่าวสำหรับเวียดนามแฟนทุกๆคนด้วยนะครับที่ดูกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ฝากกดหัวใจให้ด้วยฝาก พิมพ์ คุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ กะว่าไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่ง คุณพุทธพักผ่อนทานน้ำทานน้ำอุ่นบีบมะนาวลงไปด้วยนิดนึงค่ะจะช่วยได้เยอะเลยเออจริงด้วย ว่าแล้วก็ไปต้มน้ำ จิบน้ำอุ่นดีกว่า ขอบคุณมากเลย ต้มน้ำนิดนึงดีกว่าจิบน้ำอุ่นๆเนาะ มีใครไม่สบายเหมือนกันบ้างไหมถ้ามีใครไม่สบายก็ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้หายไวๆ อากาศเปลี่ยนเป็นกันมาก ใช่ อ้าวอ้าวอ้าว จิบน้ำอุ่นๆเนาะ มะนาวไม่มีไม่เป็นไรตอนนี้ เอาน้ำอุ่นๆไปก่อนเนาะจะได้แบบคล่องๆคอ I want to see พี เจ พี เจ sleep เฮียนอนดึกไหมจริงๆเฮียนอนไม่ดึกเลยครับคุณส้ม ปกติเฮียก็สามทุ่มเฮียก็นอนละ ปกติก็คือ นอนพร้อม พี เจ ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ไปทำงานมา แล้วก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเมื่อ สักสิบห้านาที แล้วก็ อยากมาไลฟ์เมาส์มอยกันอะไรอย่างงี้สักนิดหนึ่ง ต้มน้ำก่อน นี่ <laughs> จิบน้ำอุ่นๆขอบคุณคนที่คอมเมนต์เมื่อกี้มากๆเลยนะครับ จริงๆมะนาวมีแหละอยู่ในตู้เย็นแต่ว่า ขี้เกียจ มันอยู่ในครัวขี้เกียจเดิน <laughs> พี่จุ๋ยน้องพี่เจหลับหมดแล้วครับ ส่วนน้องพุธเพิ่งกลับมาจากทำงานข้างนอกครับวันนี้ ว้าวว้าว น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆมาละ ฮึบ อย่าลืมบีบมะนาวหนึ่งซีกนะคะถ้าอยากหายไวๆคุณทานส้มด้วยนะคะส้ม สดจะทำให้หายใจสะดวกขึ้น ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยครับ อื้อหือ อ้ายนี่มันไม่ใช่น้ำอุ่นแล้วนี่มันน้ำร้อนแล้วเนี่ย นี่มันน้ำร้อนแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน ใครไม่ป่วย มารวมกันทางนี้ ขออนุญาตขึ้นตะกร้าทุเรียนให้เผื่อว่า ใครที่เป็นสายทุเรียนทอด เพิ่มก่อน นี่ นี่ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ มาค่ะทุกคน สักชั่วโมงหนึ่งนะก่อนนอน วันนี้ก็คือ
ต้องชมทางด้านปวริศบุญมาเลิศครับ
กลับมาแล้วก็ยังไม่อยาก ที่จะนอนเลยครับ อยากจะแวบมาเมาส์มอยกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูซิตะกร้าขึ้นหรือยังนะ เฮ้ยตะกร้ามาแล้ว เธอฉันปักตะกร้าได้แล้วนะ นี่ อ่ะที่ถืออยู่นี้นะครับคือ ทุเรียนทอดไซส์ สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะเป็นทุเรียนเกรดทุเรียนทอดเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นทุเรียนทอดเกรดพรีเมียม สีเหลืองธรรมชาติ และ ไม่ใส่สีหวานธรรมชาติเลย ทอดออกมายังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ ไม่ใช่มันครับมันคือทุเรียนครับคุณสุพัชชา ทุเรียนทอด จากแบรนด์ทุเรียนบอยส์นะครับ นี่แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะไซส์ที่ถืออยู่คือไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็ในตะกร้ามันจะมีสี่ไซส์ อันนี้ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไซส์เล็กหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัม และ ถุงใหญ่ๆอย่างนี้ นี่คือไซส์ครึ่งกิโล นี่ แน่นๆจุกๆครึ่งกิโลห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เน้นเมาส์มอยนะใครอยากกดทุเรียนนะครับกดในตะกร้าได้เลยนะครับ พ่อหล่อจังกดแล้วนะคะ โอ้ขอบคุณครับน้องกัปตันรีวิว กดไซส์ไหนไปคะขอบคุณนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดใจให้หน่อยนะครับ ขยันมาก พุทธขาย พี่เป้วิศวะแพ็ค คอนเซปต์เดิมนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ได้แกะออกมาชิมให้พี่ๆได้ ได้ดูกันนะครับเพราะว่า เสียงไม่ค่อยดีละ ยิ่งได้กินทุเรียนทอดเข้าไปเดี๋ยวมันน่าจะแบบ มันน่าจะตุบน่าจะตุยได้ มีสี่ไซส์นะครับในตะกร้านะครับดูได้เลยนะครับมีไซส์ร้อยกรัมมีไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็มีไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมอันนี้คือสองร้อยห้าสิบกรัมที่ถืออยู่นะฮะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่สุดนะครับเป็นไซส์ ครึ่งกิโลงี้ ครึ่งกิโล เจ็ดเก้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบกรัมสามเก้าเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับสองสามเก้าและหนึ่งร้อยกรัมนะฮะหนึ่งห้าเก้า ใครสายทุเรียนทอด กดในตะกร้าได้เลยนะครับพี่ๆได้มาแล้วคุณพาสิกาเป็นไงมั่งอะ อร่อยไหมอร่อยไหมของเราเค็มน้อยนะ โซเดียมต่ำ กินแล้วมันจะหยุดไม่ค่อยได้นะครับมัน feel เดียวกับกล้วยเบรกแตกอะไรเงี้ย อร่อยมากๆเนาะ ขอบคุณมากครับคุณภาสิกานี่อุดหนุนทั้งแบบทั้งสกินแคร์อุดหนุนทั้งของกินอะไรอย่างนี้ด้วย น่ารักมาก จะกดอีกหยุดไม่ได้โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ กดไปแล้ว ค่อยๆนะอย่าวู่วาม ไซส์ที่ถืออยู่คือไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับพี่ๆ วันนี้ไปทำงานมาไป ทำงานแล้วก็ได้ไป ดูเป็น feel แบบคอนเสิร์ต วันนี้ฟินมากได้ดูพี่นิว พี่นิวนภัสสรนิวจิ๋วพี่นิวจิ๋วนะครับโอ้โหร้องเพลงแบบดีมาก entertain แบบสุดๆแล้วก็เมื่อกี้นี้เพิ่งจะแบบ ฟินๆสดๆร้อนๆเลยได้ฟังพี่ป๊อต ร้องเพลง แบบ เป็นแฟนคลับของพี่ป๊อตอยู่แล้วแล้วก็เพลงทุกเพลงวันนี้ที่พี่ป๊อตร้องคือแบบเพราะมากสนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณรีวิวจากคุณภาสิกาด้วยนะครับบอกว่า มาแบบ ไม่แผ่นใหญ่ไม่แตก ไม่ไม่แตกคือดีมากมายขอบคุณมากนะครับ ถ้าอร่อยกลับมาซื้อซ้ำได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่เป้วิศวะนอนหรือยัง ทุกคนครับ เมาส์มอยเมาส์มอยกัน หนึ่งชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวเที่ยงคืนลงไลฟ์แล้วก็ แยกย้ายกันไปพักผ่อน สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ บอกคุณเป้ด้วยแพ็คดีผ่านค่ะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะบอกพี่เป้ให้นะฮะ ทุเรียนทอด สั่งตอนนี้แต่ไม่ต้องกินตอนนี้ก็ได้นะครับสั่งตอนนี้ แล้วค่อยกินช่วงกลางวันก็ได้ เคยเป็นป่ะว่า เวลาดึกๆเนาะเราก็นั่งไถ TikTok TikTok แล้ว มันก็จะแบบเจอของกินแล้วมันก็จะกระตุ้นความอยาก <laughs> วันนี้ก็มากระตุ้นความอยากให้พี่ๆนะครับ สวัสดีคุณวิทย์ด้วยนะครับคุณวิทย์เป็น เอฟ ซี ขอบคุณมากครับคุณวิทย์ครับ คุณภาสิกาบอกสั่งสั่งแล้วนะครับเพราะสั่งอีกแล้วขอบคุณมากนะครับคุณ ภาสิกา ในตะกร้านะครับตอนนี้ก็จะมี ร้อยกรัม สองร้อย ห้าสิบกรัมอ๋อร้อยกรัมร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ไซส์ครึ่งกิโลด้วยนะครับ โอ้โห ใครที่กดครึ่งกิโลไปนี่คือแบบกินแบบฉ่ำๆเลยนะ ครึ่งกิโลมันจะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซึ่งของเราก็ ขายราคาต่ำกว่าเจ้าอื่นๆนะครับที่มีอยู่ใน TikTok นะครับไป ลองเช็คกันดูได้เลยนะฮะแล้วก็ของเราอย่างที่บอกไปว่า เป็นเกรดพรีเมียมนะครับแผ่นใหญ่ๆนะฮะไม่ใส่สีนะครับโซเดียมต่ำแล้วก็ความหวานก็คือทอดออกมาก็เป็นความหวานธรรมชาติของของตัวทุเรียนทอดเลยนะฮะไม่มีการใส่น้ำตาลอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ สวัสดีคุณโยเยคุณโยเย จะได้สั่งบัตรนางฟ้าสีม่วงจะสั่งบัตรนางฟ้าอีกใช่ไหมครับ ใช้ดีมากขอบคุณมากครับบัตรนางฟ้าเราไม่ทำแล้วนะครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีกแล้ว ซึ่งถ้าใครได้บัตรนางฟ้าไปก็ เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะฮะ ไม่มีอีกแล้วครับ ก็ขอให้ใช้บรัชนางฟ้าอย่างมีความสุขแล้วก็ประหยัดได้ประหยัดนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วจริงๆจ้า ทุกคนวันนี้ไปทำงานใช่ป่ะปรากฏว่าเลิกงานเสร็จกระดุมมันหายไปไหนเม็ดหนึ่งไม่รู้อะ หายไปเลยหนึ่งเม็ด ตอนแรกกะจะปลดเม็ดนี้พอปลดเม็ดนี้ปุ๊บมันไปพุงเลย ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว TikTok แบบเดี๋ยว TikTok แบน จากเสียงพี่พุฒควรนอนพักผ่อน คือเสียงมันดูแบบ ขึ้นจมูกมากเลยใช่ไหมมันดูแบบเป็นคนป่วยมากเลยใช่ปะ คือจริงๆไม่ได้แบบไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้อะไรนะแต่เหมือนน่าจะเป็นแบบเป็นหวัดแล้วก็ มันมีแบบ น้ำมูกตันๆอยู่ที่ตรงข้างบนตรงเนี้ย ซึ่งก็เดี๋ยวก่อนนอนก็ต้องไปล้างจมูกออกแหละ บวกภูมิแพ้ด้วยใช่ ต้องล้างจมูกอะ อากาศเปลี่ยนด้วยเหรอเนาะ ใครที่ไม่สบายอยู่ตอนนี้ขอให้หายไวๆนะ คุณพุฒไม่สบายหรอทาน คุณพุฒไม่สบายหรอทานยาหรือยัง แล้ว วันนี้ทาไอตัวที่เป็นแบบเม็ดฟู่ที่มันช่วยเรื่องแบบ เอ่อเสมหะแล้วก็น้ำมูกอะไรพวกเนี้ย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามา เขาดาวแบบ วันเกิด พี เจ กันเพราะว่า พี เจ เขาเกิดวันที่ยี่สิบสี่ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงคืนปุ๊บก็ birthday พี เจ กันแล้วก็นอน ต้องทานทุเรียนน้อยๆเดี๋ยวไอใช่เลยเพราะว่า ไม่กล้าแกะเลยเนี่ย ไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมเพราะว่าถ้าแกะมามันถ้ามันเริ่มต้นปุ๊บมันจะ มันจะหยุดไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้า เสียงอย่างนี้ด้วยโอ้โหยิ่งกินนี่คือยิ่งหนักเลย ช่วงนี้มีละครไม่มีละครต้องวนกลับมาดูรักนะเป็ดโง่โอ้โหขอบคุณมากครับ ดูที่ไหนอะ มันมีอยู่ที่ไหนอะตอนเนี้ยรักนะเป็ดโง่อะ ใน TikTok อะครับ ใน TikTok ช่วงหนึ่งก็จะเห็นแบบเป็น มีคนเอามาลงแบบเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากเอ่อ กดติดตามนะครับ ช่องของ น้องพุฒคนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ในตะกร้านะครับมีทุเรียนทอดนะครับแบบ สี่ไซส์ให้ได้เลือกกันนะฮะใครที่ชอบทานทุเรียนทอด นี่อันนี้คือไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้ไซส์สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็มีไซส์ใหญ่ทานแบบ จุใจจุกๆแบบนี้ ครึ่งกิโลเจ็ดร้อยเก้าสิบครับครึ่งกิโลเจ็ดร้อยเก้าสิบ สองร้อยห้าสิบกรัมก็คือสามร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่งดูดูเล่นนางฟ้าจบอ๋อขอบคุณมากครับเล่นนางฟ้านี่ก็เป็นละคร เอ่อนับว่าเป็นละครที่เล่นเป็น พระเอกเต็มตัวเรื่องแรกเลยครับ อืมตอนนั้นยัง ออนฟรีทีวีอยู่เลย เราเพิ่งกลับมาดูวันนี้วันแรกเหมือนกันเลยค่ะ ดูอะไรอะครับคุณปอปอ พี่สิบทิศเหรออ๋อเล่นนางฟ้าใช่ไหม เล่นนางฟ้าเล่นกับนก แล้วก็เล่นกับแมว เล่นกับแมวว่ายากแล้วเล่นกับนกยากมากเรื่องเล่นนางฟ้า เพราะว่านางเอกเขาเป็นนกใช่ไหมกลางคืนเออไม่ใช่กลางคืนเขาแปลงเป็นนก และตอนที่ถ่ายกับนกจริงๆอ่ะคือมันแบบ มันแอบยากมากเหมือนกันเพราะว่ามัน control ยาก แฟนคลับเจ้าลู่ซือสวัสดีนะครับ มีใครทานทุเรียนทอดไหมถ้ามีใครทานทุเรียนทอดพี่ๆกดในตะกร้าได้เลยนะครับ พี่เสือติดบทพี่เสือใช่ไหม พี่เสือก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานและทุกครั้งที่ไลฟ์คนก็จะมา เม้น